แน่ๆพี่เคนรู้เปล่าอ่ะว่ามิสเตอร์บรูโน่พุงป่องนั่นน่ะเขาจะพาพวกเราไปที่ไหนกันหรอ
ดูจากวิวข้างทางนะ เหมือนรถบัสจะพาเราเข้าป่านะเนี่ย
เข้าป่าอย่างนั้นเหรอวู้ฮู้ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็จะได้เที่ยวแคมป์ไฟ summer ฤดูร้อนกันแล้วสิ งั้นก็ขึ้นรถสิรออะไรล่ะ ออกเดินทางได้วู้ฮู้เราจะได้ไปเที่ยวแคมป์ไฟ summer ฤดูร้อนกันแล้ว มาถึงแล้วพี่เคนแคมป์ไฟของเรา
ว้าว มัสเมลโล่ปิ้ง
เฮ้ยดูดิมีแคมป์ไฟตั้งเยอะแยะน่ะแสดงว่าเขาให้เราตั้งเต็นท์ตรงนี้ใช่ไหม
น่าสนุกจุงเบยโอ้ยน่าทิมเลย
แต่ว่ามารู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ทำไมเขาต้องปิดประตูขังพวกเราไว้ด้วยล่ะ
เออน่าสิ หรือเขากลัวเราหนีกลับบ้านนะ
เฮ้ยเขาต้องการให้เรามาเล่นกองไฟหรือเปล่า
โอ้โห ดูเต็นท์สิอ้อมว้าว น่านอนสบายจุงเบย
ไหนขอดูหน่อยดิเฮ้ยเขาจองเต็นท์นี้เขาอยากนอนอันเนี้ย
ทางงานพี่เคนอาวันนี่
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเขามีลูกศรบอกให้เราเดินตามทางเดินตรงนี้ด้วยนะ
เฮ้ยอ้อมมาดูนี่ดิ
เขาจะพาเราไปที่ไหนหรอ
พี่เคนกำลังโดนย่าง อุ้ยเกรียมกำลังดีเลย
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
เดี๋ยวพี่เคนไม่ใช่ไก่
<laughs> ตรงนี้มันออกได้พี่เคนแต่ว่าเราต้องไปหาแฉลงมาก่อนเฮ้ยอยู่ไหนนะเขาบอกว่าแฉลงอยู่ในเต็นท์นี่นะเขาเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่เขาเจอแฉลงแล้ว
เฮ้ย ของพี่เคนอยู่อันนี้
เราต้องใช้แฉลงงัดแผ่นไม้พวกนั้นพี่เคนหาเจอยัง
แค่มาถึงก็ทำลายข้าวของแล้ววะเนี่ย
มันต้องอยู่สักเต็นท์นึงนี่ล่ะ เอ้ยก็ quest เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปตามหาแฉลงแล้วก็ทำลายรั้วไม้ตรงเนี้ยนะเฮ้แต่ว่าเราลองเข้าไปดูดีกว่าเอ้ยข้างหน้ามันมีบ่อน้ำกรดด้วยล่ะเขาบอกว่าเราต้องเอาลังไม้เนี่ยเอาไปวางตรงน้ำกรดตรงนี้แล้วค่อยๆเดินไป
พี่เคนว่านะอ้อมที่เข้าค่ายที่นี่มันเริ่มรู้สึกแปลกๆนะทำไมมันมีน้ำกรดด้วยอ่ะ
มันอาจจะเป็นด่านผจญภัยของพวกเราก็ได้นะ
หรือมันคือสลามอ่ะอ้อมลงไปไหว้สิ
เหมือนเราเข้าค่ายลูกเสือไงลูกเสือเนตรนารีเขาก็ต้องมีแบบว่าฐานใช่ไหมนี่ไงพี่เคนพาแล้วพี่เคนไม่น่ารอดนะ <laughs> เพราะกว่าพี่เคนจะวางได้แต่ละอันนานนาน
พี่เคนก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ยทำไมใบบัวมันยุบยุบได้ล่ะเออเอ้ยอย่าบอกนะว่ามันจมน้ำกรดได้อ่ะโอ้ยพี่เคนมันมีท่อให้ลงด้วยล่ะเฮ้ยเขาลงท่อเลยก่อนนะยูฮูอ๋อโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหนึกว่า roller coaster วิ่งอย่างมันน่ะอะไรเฮ้ยนั่นคุณครูป่ะเอ๊ะไม่ใช่นี่นะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หน้ามันแบบถลายพื้นมาแล้วเออคือเอ้าเขาไม่ได้ให้เราหยิบกุญแจเหรออ๋อเขาไม่ได้ให้เราหยิบกุญแจ
อ้าวเฮ้ย มันคือลูกหลอกนี่เอง
น่าจะเป็นลูกสมุนของมิสเตอร์บรูโน่หรือเปล่าอ่ะแต่ว่าทางออกมันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะลองเดินออกไปดูดิเผื่อว่าจะเจอทางออกนะ
ไปด้วยไปด้วยละด้วยละด้วย
อย่าบอกนะว่าเขาจะทดสอบเราอ่ะ
อุ้ยอ้อมดูข้างหน้าสิบ้านต้นไม้
เขาบอกให้เราไปที่บ้านต้นไม้ถูกแล้วล่ะ
โอ้ยน่าเล่นจุงเบย
และแล้วเราก็พบกับมิสเตอร์บรูโน่พุงป่องชุดสีส้ม
อาจี อ้าวเฮ้ย
ว้า เอ้ย
โอ้ยหน้าทิ่มเลย
นี่เขาวางกับดักพวกเราเหรอเนี่ย
โอ้ยใจร้ายจุงเบย
ดูเศษดินพวกนี้ดิเฮ้ยเราดูดิทำไมมีแต่น้ำกรดสั่นกำลังตะรังสีทั้งนั้นเลยล่ะโอ้โห อย่างนี้นะพี่เคนเพราะว่านะไม่น่ารอดแน่ๆเลยพวกเราดูดิ
อุ้ยดูดิมีประตูตั้งสามบานแน่
เขาให้เลือกสีประตูเหือ <laughs> มาถึงประตูแรกก็ <laughs> ตุยแย่เลยนะ
อะโหอ้ามาดวงไม่ดีเลยมาพี่เคนจะโชว์ให้ดูว่าประตูนี้เออตุยไม่รอดเหมือนกัน
ฮัลโหลพี่เคนเลือกสีฟ้าก็ยังตายอีกเหรอถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นประตูสีแดงอะดิ
สีแดงเหรอบอกเลยนะว่าดวงงวดนี้ไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่แล้วโดนกินเรียบแน่นอน
สีแดงผ่านตลอดโอ้โหจากข้างหน้าไม่น่าจะผ่านได้ง่ายๆเนี่ยดูดิดูพื้นดิโอ้มีแต่น้ำกรดทั้งนั้นเลยอะ
<laughs> เย้ โอ้ยระวังนะอย่ากับสลามแน่
แสดงว่ามิสเตอร์บรูโน่เนี่ยเขาชอบสะสมน้ำกรดแง่ๆเลยอะดูดิข้างล่างนี่มีแต่รังน้ำกรดทั้งนั้นเลยล่ะกว่าจะผ่านมาได้นี่ก็กระโดดกันแบบขาสั่นหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเจอตัวการแล้วน้อยแน่มิสเตอร์บูโน่
เอ้ยจะพุงย้วยจะพุงปองทางนี้ เราหนีเข้าทางช่องแอร์ก่อนเนาะ
อุ้ยนี่แหละรับประกันเลยว่าเขาไม่เห็นเราแน่นอนอุ้ยแอบย่องๆก่อนนะ
ออกมารูนี้ก่อนแล้วไปโผล่รูเลยเฮ้ยไอไปโผล่ห้องเดียวกับมิสเตอร์บูโน่นี่นะโอ้ไม่น่ารอดนะพี่เคนเฮ้อโอ้โหเต็มเต็มหัว
อ้าวเฮ้ยตามมาเร็วอ้อมทางนี้ทางนี้
เอ้ยพี่เคนไปทางนี้เหรอระวังน้ำกรดนะ
นี่ไง เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วยอ่ะกุญแจเหรอ
เขาบอกให้เราไปหากุญแจแล้วก็เอาไปไขที่ห้องประตูสีแดง
ว้าว เร็วเข้าเร็วเข้ามิสเตอร์บูโน่ตามก้นพี่เคนมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเป็นกุญแจสีส้มนี่นะเก็บมาก่อนละกันน่าจะมีอันนี้ล่ะมีอยู่ดอกเดียวนี่นะแล้วเขาขึ้นทางลัดดีกว่า <laughs> มิสเตอร์บูโน่เขาปีนขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าเขาตัวหนักเกินไปเขาเลยปีนบันไดไม่ได้นะแล้วทางออกมันอยู่ตรงนู้นเหรอเอ้ยรอด้วยรอด้วยไปด้วยอุ้ยจะถึงไหมเนี่ยวันนี้หาประตูออกดีกว่าเฮ้ยเจอประตูแล้ว
นี่ไงทางนี้ไขเลยไขเลย
ไอ้ประตูสีแดงจริงๆด้วยไปก็นะพี่เคนเดี๋ยวเขาตามไป
โอ้โห อ้อมมันดูข้างหน้าสิ
เขารัก อ๋อฮะกับดัก <laughs> เขาบอกว่าให้เรากระโดดไปบนถังไม้สีเหลืองอ่ะ
ระวังนะ เขียวอือเลยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนสีเขียวให้โดนแต่สีเหลืองให้กระโดดพี่เคนชึบชึบจะถึงแล้ว
เฮ้ยรอด้วยโอ้โห
ให้ถึงแล้ว
ลาวานั่นมาอะไรกันแน่
นั่นมันเลื่อยเชนซอแมน
โอ้โห คุ้นๆอยู่นะ
ใช่แล้วเขาไปเอาเลื่อยเชนซอแมนมาหั่นแล้วนะ <laughs> ต้องค่อยๆเดินนะมันหมุนได้นะ
จะมีโปจิตะอยู่ด้วยไหมเนี่ย
ไม่มีมีแต่ใบเลื่อยอ่ะมีแต่เชนซอแมนนะดิไปแล้วพี่เคนไปแล้วระวังลาวาด้วยนะข้างล่างมันมีแต่ลาวาทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่มันเข้าค่ายลูกเสือเหรอ
น่าดิ
โอ้โหนี่เป็นการเข้าค่ายลูกเสือนี่โหดชะมัดเลยนะเพราะว่านะพี่เคนมาครั้งเดียวเลิก ครั้งต่อไปอย่าให้มาเลยนะ
อ๋อหอเห็นแล้วคิดถึงถาดอาหารจานเหล็กตอนเข้าค่ายเลยอ่ะที่แกงจืดมันชอบไหลมารวมกับถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะดิโอ้โหยรสชาติสุดสยองจังเลย
เอาละพี่เคนทางนี้นี่นี่เราต้องกระโดดไปบนนี้ก่อนแล้วตรงเนี้ยไปได้อยู่นะฮึบนี่ไงถึงแล้วพี่เคนแต่ข้างหน้ามันต้องแอบดูใช่ไหม
โอ้โหแอบดีๆนะอ้อมส่องดีๆนะ
อันนี้ไปได้ท่อสีเหลืองอันนี้ด้านขวา
ล็อกลายได้ปะ
ได้ได้แล้วก็ด้านซ้ายใช่ใช่ระวังระวังแล้วก็ด้านซ้ายอีกทีนึง
ทางนี้เหรอ อย่าพาหลงนะ
อันสุดท้ายมีท่อสั้นด้วยเหรอ <laughs> ก็จะเป็นสายผ่านตลอดนะแต่ว่ามันดันมีนี่ไงน้ำลาวาอีกต่างหากเนี่ย
โอ้โหมันมันแสบตาขนาดนั้น
ข้างหน้าก็มีน้ำกรดอีกต่างหากนะดูดิโอ้โห กะไม่ให้เดินผ่านเลยใช่เปล่าผลักเพื่อนไม่ได้เลยนะถ้าโดนเพื่อนแล้วก็ตุยแย่ทั้งคู่แน่นอนโอ้โหเขาบอกว่าแมปนี้ยาวแล้วก็แบบนานมากนะดูดิมีกับดักระเบิดด้วยนะเขาจะหลอกให้เราเหยียบใช่ไหมไม่มีทางสลักพี่เคระวังอย่าไปโดนกับดักนะ
เนี่ยเหรอกับดักที่ไหนแล้วอ้าตุย
โดนระเบิด เขาเตือนแล้ว ค่อยๆเดินกับดักมันอันใหญ่ไปหน่อยเปิดประตูก่อนนะแล้วก็วิ่งผ่านไปเลยดีแต่เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้า
เฮ้ยอะไรนะ
กับดักอะไรเนี่ยเฮ้อ
เฮ้ย มีลูกธนูด้วยเหรอ
นี่มันลูกธนูลาวานี่นะ
แล้วจะเลงยังไงล่ะเนี่ยมีสองชั้นด้วย
ยังกับกับดักไหนไหมครับใน jungle เลยอ่ะโอ้เราจะผ่านได้หรือเปล่าเนี่ยเราไปไงดีอ่ะเราต้องลองอีกรอบใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละวิชานินจาเชื่อ
ขอวิ่งตะลุยกันนะ
ไม่รอด
วิ่งตะลุยผ่านตลอดพี่เคนต้องวิ่งเร็วๆ
ฮึบฮึบฮึบฮะโอ้ยรอดแล้วรอดแล้วอุ้ยมันจะตุยเย่ไหมล่ะ
โอ้ยแต่ข้างหน้ามีใบเลื่อยด้วยนะมันงงๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ตาลายอ่ะตาลายแล้ว
ทำไมมันรัวขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่อยๆกระโดดนะพี่เคนเฮ้อเอาอย่าเพิ่งใจร้อนดิ
เออเชื่อ โดนไม่โดนข้างล่างก็โดนข้างบนนะ
มันโดนอยู่แล้วล่ะทั้งข้างบนซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยโดนหมดละ
โอ้โหเขาทำให้ผ่านได้ปะเนี่ย
เขาทำไม่ให้ผ่านได้แต่ว่าต้องค่อยๆกระโดดอะดีเอ้ยไม่อยากจะกระโดดขอวิ่งแทนกันแล้วกันนะ
โอ้ยรอด้วย
เฮ้ยเขาผ่านแล้วเขารอดแล้วพี่เคน
ทำได้ไงอ่ะ
เอาก็ค่อยๆวิ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฮึบ
มาแล้วนะมาแล้ว
โอ้ยดูไม่ทันเลยอ่ะ
ค่อยๆมา นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆกระโดดมา
เฮ้ยตรงนี้แหละ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยมาละมาละอันสุดท้ายโอ้โอ้โอ้ยมันจะไม่รอดแล้วไหมล่ะ
ไหวปะเนี่ย ไปเร็วไปเร็วพี่เคนนานแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอะเนี่ยโอ้
สไลเดอร์เหรอ
สไลเดอร์อ้าอ๋อหกคเมนตีลังกา
ว้าวโอ้โหกระแทกกระทันโอ้โห หัวโขกหัวโขก
กิ้งร้อยตลบ
<laughs> กิ้งคาโล <laughs> มากดปุ่มสีแดงๆตรงนี้ก่อนแล้วห้องก็จะเปิดออกมันเป็นคุกใต้ดินนี่นะเขาบอกว่าให้เราหากุญแจ
อ้าวได้เวลาพาอ้อมกลับเข้าบ้านละเอาห้องไหนดีอะอ้อมมีตั้งหลายห้องแน่เลือกสักห้องดิ
แล้วก็เอากุญแจไปไขปล่อยคุณตำรวจออกมา แล้วคุณตำรวจเนี่ยเขาก็จะพาเราออกไปจากห้องนี้
ว้าวสุดยอดไปเลยครับคุณนะครับ
อ๋อเขามาช่วยเราใช่ป่ะตอนแรกคิดว่าเขาจะมายำเราเนี่ย
โอ้โหนี่มาอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โหติดหัวโอ้ยทำไมมองไม่เห็นทำไมมาถึงได้ติดเพดานแบบเนี้ยข้างหน้ามีเลเซอร์ด้วยโอ้โหแต่ว่าเลเซอร์มันหายไปด้วยนะ
ระวังนะอ้าวอุ้ยกระดาษสตาร์วอร์
โอ้ยยิ่งกว่าดาบ Star Wars อีกอะ มันเข้าไปแล้วมันก็ออกมาใหม่ดูดิต้องกะจังหวะแล้วก็วิ่งเร็วๆเลยนะ
อะโดหลับตากระโดดยังได้
ตอนแล้วพี่เคนรู้สึกว่าเหมือนข้างหน้าเนี่ยมันจะมีส้มหล่นนะเหมือนส้มหล่น
โอ้ย งี้ก็โชคดีดิส้มหล่นนะ
หล่นใส่หัวเลยนะพี่เคน
อ๋อโหหัวโนแน่นอนบอกเลย
เขาบอกเลยว่าต้องวิ่งอย่างเดียวนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซิกแซกนิดนึงก็ได้เนาะ
เฉียดหน้าไปนิดนึง
เฮ้ยนี่มันน้ำกรดนี่นะเขาบอกว่าให้กระโดดลงไปแล้วก็ว่ายน้ำไปซะแล้วเราจะไป่โผล่ที่ไหนหรอ
โอ้ไม พวกเราสองคนต้องติดเชื้อแล้วแน่ๆเลย
บุ๋ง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 เออหายใจไม่ค่อยออกเลยอะออกซิเจนมันน้อยยังไงก็ไม่รู้อะโอ้ยยากแล้วพี่เคนเขาหายใจไม่ออกอะ
โอ้เคกด้วย
อะไรอีกเนี่ย นี่ยังจะมีกับดักอีกเหรอ
มันยังเมาไม่พอใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเป็นอุปสรรคในการว่ายน้ำของเราใช่เปล่า
อุ้ยระวังนะเอ้าถ้าโดนบีบกับกำแพงจะตายก็ได้นะ
อ๋อมันจะมาหนีบเราพี่เคนเพื่อทำให้เราว่ายน้ำช้าลงนะ
โหดร้ายจุงเบย
เอ้ยแต่เขาเขาเจอทางออกแล้วแต่ว่าทางออกดูดิเอ้ยประตูมันหนีบ <laughs> โอ้ไม่น่ารอดนะพี่เคนระวังประตูหนีบเท้าเราขึ้นมาข้างบนก่อนนี่ไงมีบันไดเหล็กให้เราปีนด้วยล่ะเออดูดูท่าดิท่าอย่างกับกบชัยโยดูดิ <laughs> ว้ายนึกถึงกบชัยโยนะพี่เคนดูดิเออนี่มันพื้นสปรีด
โอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลยโอ้โห
อ๋อล่วง ฮะผ่านมาได้ไงอ่ะ
อุ้ยเกือบไป
นี่เราเข้าห้อง เอ เจ็ด ได้ปะ เอ เจ็ด หรอเราไปทะลุห้อง A ไหนเนี่ยแต่ว่ามันมีทางทะลุอยู่นะ
เฮ้ยฝั่งนี้ก็ทะลุได้
มันน่าจะเป็นห้องที่ไปเชื่อมต่อกันได้นะ
โอ้โห
เขากระโดดก่อนละกันเอ้ยมันลงได้ข้างล่างอีกเหมือนจะลงไปที่เหมืองหรือว่าห้องใต้ดินนะเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันพัดลมยักษ์นี่นะพี่เคนพัดลมดูดอากาศยักษ์
เต็มเลย ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวระวังนะพี่เคน
เออทำไมมันลื่นๆอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่นๆว้าตี
ต้องสู้กับพัดลม พัดลมมันจะพัดเราตกน้ำกรดเฮ้ยมันสร้างความลำบากให้เรามากขึ้น
น่าดีแค่ปกติก็แย่อยู่แล้วเนี่ย
เราต้องสู้กับแรงลมเอ้ยกุยพาแล้วพาแล้ว
รอพี่เคนด้วยกระดึงกระดึงกระดึงอ๋ออ๋อเกือบแล้วเกือบแล้วปรากฏร่วงกันสุดท้ายนะ
มาถึงแล้วใช่เปล่าไปกันต่อเลยนะ
อ๋อหอนี่มาอะไรเนี่ย
ข้างหน้านี่ฟองน้ำใช่เปล่า
เฮ้ย ดูดิมันยวบด้วย
ฟองน้ำมันยุบตัวได้ด้วยล่ะ
โอ้โห ใจไม่ดีเลยเนี่ย
มันยวบลงไปได้ด้วยเพราะว่ามันโดนลาวาแล้วเราไปกระโดดทับมันอีกทีไงแต่มันก็ไม่จมลาวานะแต่ว่ามันทำให้เราใจหายไง <laughs> อุ๊ยต่อไปคืออะไรอ่ะลูกตุ้มเหรอเอ้ยเขาบอกว่าเราต้องกระโดดผ่านลูกตุ้มพวกนี้ไปให้ได้นะ
แต่พี่เคนว่ามันเหมือนกับระเบิดมากกว่านะ
ใช่มันเหมือนกับระเบิดนั่นแหละแต่มันไม่ระเบิดนะ
เอ้ย อย่างนี้ถ้าอ้อมไปเหยียบผิดที่นะมันก็จะบรึ้มเลยนะ
มันไม่เบิ่มมันจะล่วงลงไปโดนหนามมาดิ
โอ้ไม่ตีเยอยู่ดี
<laughs> เอ้ยพี่เคนข้างหน้าเป็นลูกตุ้มจริงๆนะอ๋อจะไปไงอะงงมากเลย
เขาทำให้ผ่านได้ปะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วอย่าเอาไปเอาไป ผ่านได้เปล่าหยุดนิดนึงแล้วก็ไปต่อเอ้ยน่าจะผ่านนะเนี่ยเอ้ยผ่านผ่านพี่เคนเอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้พอกระโดดได้
โอ้ยแค่นี้แหละเบบี
ก็แค่แผ่นสีขาวอะนะ
ขอยากๆหน่อยได้เปล่าเอายากๆเอา super very hard ไปเลยอะ
อันนี้ก็ยากอยู่แล้วนะพี่เคนเห็นปะเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะผ่านกันเลยเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
น็อตหมุนได้
อุ๊ยข้างหน้าเหมือนจะเป็นเลเซอร์สีเขียวไว้นะเห็นเป้า
โอ้โหพี่เคนว่านะฐานทัพที่นี่มันต้องเป็นของเอเลี่ยนแน่ๆเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ของเอเลี่ยนหรอกมันเป็นของพวกตำรวจต่างหากเล่าเอ้ยดูดิมีเลเซอร์สีเขียวจริงๆด้วยอ่ะดูดิแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กับที่ด้วยนะมันแบบเป็นเลเซอร์ที่เคลื่อนย้ายไปมาตลอดอ่ะเราต้องค่อยๆแบบกะจังหวะกระโดดนะไม่อย่างนั้นถ้าเราถอยหลังมาเราอาจจะโดนเลเซอร์สีเขียวก็ได้นะเนี่ยดูดิ
โอ้โหนี่มันยิ่งกว่า Mission Impossible อีกนะเนี่ยโอ้ยมันชิดหัวเหลือเกิน
อ๋อมันเหมือนมันจะมีบักบักอยู่นิดนึงด้วยนะเนี่ยเขาจะรอดไหมเนี่ยกระดึบกระดึบ
เขาไม่เอาท้องไว้
เอ้ยผ่านผ่านผ่านยูผ่านยู <laughs> โอ้โหนี่มันแผงเลเซอร์เลยนะเนี่ย
ฮะผ่านได้ด้วยเหรอ
<laughs> อันนี้จะมาสแกนหรือว่าจะมาแบบว่ามาเฉือนกันเนี่ยเฮ้ย เอ้ยข้างหน้าอีกนิดเดียวโอ้ยนี่ไปตรงไหนเนี่ยเริ่มงงแล้วเขาบอกว่าให้เราไปลงลิฟต์พี่แค่ทางนี้หรือเปล่าลิฟต์อยู่ทางนี้หรือเปล่า
น่าดิ
ระวังโดนเลเซอร์สีเขียวนะ
มันเหมือนมีลิฟต์แก้วตรงนั้นด้วยนะ
มีลิฟต์ด้วยเหรออ๋อมันคือลิฟต์แก้วเหรอ
เฮ้ยนั่นไงลิฟต์ ไปเร็วไปเร็วข้างในจะมีอะไรนะ
ลงลิฟต์ก่อนเลยเฮ้ยไม่ใช่ลงลิฟต์สิเขาจะพาเราขึ้นลิฟต์ไปเราจะขึ้นไปชั้นบนเหรอชั้นข้างบนมีอะไรเหรออย่าบอกนะว่ามีบอสอยู่ที่นั่นน่ะหรือว่าข้างบนเนี้ยจะมีบอสมิสเตอร์บรูโน่อยู่อ่ะเอ้ยอย่างนี้ต้องยิงให้พุงแตกเลยนะพี่คิน <laughs> พุงย้อยมากเลยยังขึ้นไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยโอ้ยนานจุงหรือว่าลิฟต์มันสูงสุดที่นี่แล้วเหรอ
โอ้โหมันสูงขนาดนี้เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้วนี่นะ
มาริโอคาร์ดด้วยป่ะเนี่ย
อาจื๋ยอ้าวเฮ้ย
<laughs> อย่าบอกนะว่าเขาให้เราขับรถแข่งกับมิสเตอร์บรูโน่เนี่ย
เฮ้ยเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บอ้อมตามพี่เคนมาเร็ว
เรื่องแว้นนี่เขาให้บอกเถูอะเราจะแว้นละบุนบุนไอ้เบียดเบียดไอ้ตีของตีของ
ยาฮ โอ้โอ้โอ้อุ้ย อุ้ยเก็บไม่ทัน
ล็อกขอบล็อกขอบไอ้เงี้ยล่ะ
เอ้าเฮ้ย
เจออุปสรรคก็ไม่หวั่นฟืบนี่เร่ง speed
กำลังรีบตามไปนะ
speed อยู่ข้างหน้าชนะแน่นอนเอ้ยนำมาแล้วเอ้ยตามมาติดๆเหรอจะน็อกรอบเหรอ
บังไว้อ้อมบังไว้บังไว้
เฮ้ยเขาจะถึงเส้นชัยแล้ววู้ฮู้เฮ้ยเขาขับรถชนะมิสเตอร์บรูโน่ด้วยล่ะ
เย้ชโย
พี่เคนก็ผ่านแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ไปดูดิบนบ้านต้นไม้มีอะไรอ่ะ
ไหนค่ะจะมีสมบัติสุขขับโลกอยู่ที่ต้นไม้นี่ก็ได้นะ
เขาว่าไม่ใช่ต้องมีกับดักแน่ๆเลยล่ะแต่ว่าขึ้นไปดูหน่อยละกัน
ระวังนะอ้าวมิสเตอร์บรูโน่เขาอยู่ในบ้านหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเขาจับเราไว้นะ
ไม่รู้ว่าคุณตำรวจหายไปไหนอ่ะสับคันโยกก่อนนะเดี๋ยวเราต้องมาสับคันโยกตรงนี้ใช่เปล่าเอ้ยทำไมยังไม่เห็นมิสเตอร์บูโน่เลยอ่ะนี่ไงพี่เคนเขาให้ไปเล่นอันนี้ไรเดอร์อ่าแล้วเราจะเหาะแล้วนะ
ไปด้วย
เขาไปก่อนนะ <laughs> จับแน่นๆก็แล้วกัน
โหฮิโหฮิโหฮิวยาฮู
เหมือนกับว่าเรากำลังไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเนาะนี่เรากลับมาที่ปราสาทเหรออ๋อ
อิสรภาพ หวังว่าคุณครูคงยังไม่ทันรู้นะว่าเราสองคนหายตัวไปอ่ะ
มันมีปราสาทสีน้ำเงินอยู่ข้างหน้านี่ล่ะน่าจะเป็นฐานทัพลับของมิสเตอร์บรูโน่ก็ได้นะเราลองเข้าไปดูกันดีมาก
ไหนลองไปดูดิ
เขาบอกว่าให้เราไปสับสวิตช์คันโยกตรงนี้
อ้อหอยเปิดแล้ว
แล้วจะมีสะพานเนี่ยเปิดออกมาให้เราเนี่ยเดินเข้าไปนะแล้วก็ให้เราเนี่ยไปหยิบบาซูก้ามาเหรอโอ้โหมุมมองบุคคลที่หนึ่งตายแล้วตายแล้วทำไงดีล่ะเนี่ยมองไม่เห็นโอ้โหเออคราวนี้แบบไม่ใช่หุ่นยนต์หรือว่ายักษ์นะไม่ใช่พวกใจแอนแต่ว่าเราจะต้องยิงนะยิงอาจจะพวกมิสเตอร์บรูโน่ที่มาแบบหลายๆตัวเงี้ยมันดักทั้งข้างหน้าแล้วก็ดักทั้งข้างหลังอ่ะ
แล้วนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยเขาเป็นคู่แฝดกันเหรอดูสิแฝดยี่สิบเลยนะ
เราต้องวิ่งยิงอย่างเดียวนะถ้าเราถอยหลังเราจะโดนมันตุย <laughs> เราจะโดนมันตุยนะถ้าเราถอยหลังอะนะเพราะฉะนั้นเราต้องยิงด่าไปเลยแบบนี้ยิงอัดไปเลยข้างในอีกตัวหนึ่งนี่ตามไปตัวที่สองเฮ้ยหมดแล้วมีหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้ว
อีกนิดเดียว ฮะหมดแล้วเหรอ ว้าดีจุงเบย
เอ้ยนี่เรารอดกันแล้วเหรอเนี่ย
พี่เคนมาแล้ว
เอ้ยเขามีที่แปลงร่างให้ด้วยนะแต่ว่าต้องเสีย Robux กันเนาะ
ฮะอ๋ออ๋อนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไปล่ะถอยหลังปั๊บแล้วมันตุ๋ยข้างหลังเลยอ่ะ
อะเดี๋ยวเอ้ยพี่เคนเขาบอกว่าพี่เคนไร้น้ำยามากเลยนะ
โอ้พี่เคนไม่ได้อะไรน้ำยาหรอกนะก็เพราะว่าพี่เคนมีขนมจีนน้ำพริกอะดิ
โอเคเดี๋ยวเขากลับไปกินขนมจีนแกงเขียวหวานกันนะ <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น obby ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ obby น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย